เก็บอีกครับเก็บเข้าไปอีกครับนั่นแหละฮะ อ่าตอนนี้นะเราก็ทำการเก็บก้อนหินครบทั้ง หนึ่งหมื่น ก้อนแล้วนะครับรับรองว่า dungeon แมกมาเนี่ยต้องสะเทือนอย่างแน่นอนครับ ก้อนหินเป็นไอเทมชนิดหนึ่งที่ไม่มีค่าไม่มีราคาใดๆเลยแต่ละชิ้นนั้นจะมีน้ำหนักอยู่ที่สาม อาชีพเดียวณปัจจุบันนี้ที่สามารถเก็บก้อนหินนี้ขึ้นมาได้ก็คือสายอาชีพโจรและประโยชน์การใช้สอยของมันนั้นก็สามารถนำมาเฟี้ยงหัว monster ได้แต่ว่า damage ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ในบางครั้งครับสายอาชีพโจรน้อยๆของเราเนี่ยก็สามารถนำก้อนหินไปใช้ประโยชน์ได้ไม่ว่าจะเป็นการหลอกล่อ monster ที่ชอบ loot item มากใช่ไหมเราก็สามารถใช้ก้อนหินเนี่ยล่อให้มันมาหาเราในตำแหน่งที่ต้องการได้ครับหรือครับอาจจะใช้ประโยชน์ในการลาก monster นะฮะ monster บางตัวเนี่ยเลือดมันก็เยอะใช่ไหมครับเราสามารถใช้ก้อนหินเนี่ยไปลากมาหลายๆตัวให้เพื่อนที่มี skill หมู่จัดการครับหรือครับบางครั้งเนี่ยก็อาศัยความได้เปรียบจากระยะห่างนะฮะก็สามารถช่วยด้านเทคนิคได้นิดหนึ่งแล้วกันครับ และจากค่าความเสียหายที่ว่ามานี้ครับความเสียหายเนี่ยมันเบาเบาเหลือเกินนะฮะแถมนะครับการพกก้อนหินเยอะๆเนี่ยมันก็หนักครับก้อนละสามนะสิบก้อนก็สามสิบ ร้อยก้อนก็สามร้อยแล้วนั่นจึงเป็นเหตุผลครับที่ทำให้ผู้เล่นส่วนมากเนี่ยไม่สนใจใยดีก้อนหินพวกนี้เลยครับมันคือขยะดีๆนี่เองและจากแนวคิดนี้ครับจึงทำให้น้อง Stapo เราที่มีการ์ดที่ใช้ความสามารถในการทั้งเก็บหินและก็ปาหินใส่ monster ได้เนี่ยถูกเมินซะอย่างนั้นแหมใครจะไปใช้แล้ว skill ที่มันเบาขนาดนี้เนี่ยเอาเป็นว่านะครับร้อยทั้งร้อยเนี่ยถ้าเกิดมีใครเดินผ่านก้อนหินวางทิ้งไว้แล้วแล้วก็เนี่ยไม่มีใครเก็บครับมีแต่ร้องยี่นี่มันขยะนี่หว่า นั่นน่ะสิครับใครๆก็มองว่า skill ในการเก็บหินโยนหินหรือว่าเอาก้อนหินมาวางทิ้งไว้เฉยๆกับพื้นเนี่ยมันไร้สาระมันคือขยะครับก้อนหินที่เก็บได้มันไม่มีราคาแถมหนักกระเป๋าอีกด้วย แต่เดี๋ยวก่อนครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะครับผมเนี่ยเห็นอะไรบางอย่างครับมีคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาสนใจก้อนหินพวกนี้ด้วยครับคุณอาจจะไม่เชื่อนะครับลองไปดูกับผมดีกว่าครับ ย้อนกลับไปนะครับช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยวันหนึ่งครับขณะที่ผมกำลังเก็บเลเวลนะครับอยู่ที่ดันแมกมาผมได้สังเกตเห็นพฤติกรรมแปลกประหลาดของคนกลุ่มหนึ่งครับซึ่งนับตั้งแต่จุดนี้เป็นต้นไปนะครับผมขออนุญาตเรียกพวกเขาว่าพี่เทศบาลครับพี่เทศบาลกลุ่มนี้เนี่ยจะมีกะการทำงานของตนเองอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นกะเช้ากะบ่ายกะดึกและก็กะเอาโรยครับ สาเหตุที่ผมเรียกเขาว่าพี่เทศบาลนะครับก็เพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะทำการปัดกวาดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในพื้นที่รอบตัวครับหมุนตัวนะฮะคงพยายามเช็ดถูอยู่ละมั้งครับแล้วก็มีการรวบทุกอย่างที่อยู่บนพื้นนะครับเก็บเข้าตัวโอ้โหนี่มันพี่เทศบาลในฝันเลยนี่ครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าหลังจากที่ผมเห็นภาพอะไรแบบนี้เนี่ยทำให้ผมรู้สึกประทับใจมากเลยครับผมไม่เคยนึกเคยฝันมาก่อนเลยครับว่าชาว Ragnarok อย่างเราเนี่ยจะรักความสะอาดกันขนาดนี้ครับโดยผมมั่นใจครับว่าพี่เทศบาลเนี่ยขยันทำงานแบบมากๆเลยนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่เคยหยุดพักไม่เคยทักทายไม่พูดไม่จาไม่หยอกล้อกันเลยครับเรียกได้ว่าทำงานแบบตั้งใจมากๆมุ่งมั่นยิ่งกว่าเครื่องดูดฝุ่นอัจฉริยะที่บ้านผมซะอีกครับโดยหลังจากที่ผมสังเกตมาสักพักนะครับทำให้ผมทราบได้ว่าพี่เทศบาลเนี่ยทำงานกันหลายคนครับเรียกได้ว่าทำงานเป็นทีมก็ได้มั้งโดยแต่ละคนเนี่ยจะแยกย้ายไปทำความสะอาดตามจุดต่างๆของดันเจียนนี้ครับผมเลยพยายามเอาก้อนหินไปวางใกล้ๆในจุดที่พี่เขากำลังปฏิบัติหน้าที่กันอยู่ผลปรากฏว่าครับพี่เขาเก็บไปจริงด้วยโอ้พี่สุดยอดเลยครับโอ้โหมีเป็นร้อยก้อนพี่เก่าไปทั้งหมดเลยเหรอ โอเคเลยครับในเมื่อเรารู้นะฮะว่ามีคนที่รักความสะอาดเยี่ยงนี้อยู่บนดันเจียนแห่งนี้ครับผมจึงไม่รอช้าครับพี่ทำงานกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยใช่ป่ะโอเคเดี๋ยวอีกสักพักผมจะกลับมาใหม่ครับรับรองว่าพี่จะต้องประทับใจในตัวน้องอย่างผมแน่นอนครับ และวันนี้หลังจากที่ผมงดเก็บเลเวลนะครับทำความดีไปเก็บขยะทั่ว dungeon แมกมาที่ชั้นหนึ่งมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ครับผมมีขยะ หนึ่งหมื่น ชิ้นมาให้พี่ครับรวมน้ำหนักก็คงประมาณ สามหมื่น อ่ะอ่ะเรามาดูกันว่าพี่เขาจะเก็บไปได้มากน้อยแค่ไหนหลังจากที่ผมทำการนัดหมายกับพี่เขาไว้แล้วนะฮะแต่ว่าพี่เขารู้ไม่รู้ผมก็ไม่รู้แหละเดี๋ยวผมไปเก็บมาละก้อนหินตอนนี้ผมมี หนึ่งหมื่น ก้อนครับโอเคฮะตอนนี้เรากำลังจะเดินไปหาพี่เทศบาลกันแล้วนะฮะ สำหรับบรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวนิดหนึ่งครับแต่ผมมั่นใจครับว่าพี่เขาเนี่ยตั้งใจทำงานและไม่สนใจด้วยว่าอากาศมันจะร้อนจะหนาวแค่ไหนนะฮะไม่สนใจด้วยจะมีคนมากน้อยแค่ไหนฉันจะปฏิบัติตามหน้าที่ฮะเรามาสานฝันให้พี่เทศบาลเนี่ยสามารถเก็บขยะให้ได้มากที่สุดกันครับ และตอนนี้ผมก็ได้พาท่านผู้ชมขึ้นมายืนอยู่บนแมกมาดันเจียนชั้นสองโดยผมจะยืนรอ standby อยู่ณจุดซ้ายของแผนที่หรือว่าจุดที่เพิ่งเดินออกมาจากวาร์ปนั่นแหละครับ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะไม่ว่าจะเป็นคุณเรนเจอร์หรือว่าบิชอปก็ตามนะฮะที่ยืนแถวๆนี้นะครับเขาได้ทำการ buff ให้กับผมด้วยต้องขอขอบคุณจริงๆครับคนดีมีอยู่จริงที่ แม็กมาดันเจียนครับสำหรับระยะเวลาในตอนนี้นะครับผมยืนรอพี่เขามาประมาณครึ่งวันได้นะครับเป็นคลิปที่มีการตัดต่อให้หนึ่งครับคงไม่โกรธกันนะครับว่าก้อนหินเนี่ยผมใช้ไปหลายพันก้อนแล้วครับแต่ว่าที่จับภาพได้แบบที่เด็ดจริงๆจังๆเนี่ยก็รอบนี้นะครับสำหรับทางด้านซ้ายมือนั้นเป็นกิโยตินเล่นมือพร้อมกับบิชอปคู่ใจครับผมว่าอีกไม่นานแล้วสำหรับเทศบาลต้องมากดปรากฏกายแถวๆนี้แน่นอนครับแล้วก็นับถอยหลังครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไม่ใช่นี่หว่าเอามาแล้วครับสำหรับพี่เทศบาลคนดีครับมาปั่นอะไรไม่รู้ครับแต่ผมรู้นะฮะว่ามีไอเทมไหมพี่เก็บแล้วเก็บไปแล้วครับสำหรับห้าร้อยห้าสิบห้าก้อนสำหรับก้อนหินก้อนนี้และพี่ไม่ทำอะไรต่อเลยครับปกติทั่วไปของเทศบาลเนี่ยเมื่อเขาปั่นจบกรีดจบเนี่ยเขาต้องวิ่งต่อครับ และในเมื่อเขาไม่ยอมวิ่งก็มีเหตุผลเดียวนั้นก็คือน้ำหนักตัวเขาหนักเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเขาก็ได้ลาจากโลกนี้ไปอย่างแน่นอนแล้วครับ ยังเหรอ <laughs> จากไปแล้วนี่นะพี่เขาได้จากเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับพี่น้ำหนักเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่มีน้ำหนักเกินเนี่ยสิ่งที่คุณจะสามารถกดได้ก็คือไอเทมไม่ว่าจะเป็นวิงไว้ของปั๊มต่างๆนะครับหรือว่าบีวิงอะไรก็ได้ครับถ้าคุณเป็นคนเล่นมือจริงเนี่ยคุณจะสามารถกลับแล้วก็เอาตัวรอดได้แต่ที่คุณไม่สามารถเอาตัวรอดได้นั้นเพราะว่าคุณคือเทศบาลนั่นเองครับ คุณคือเทศบาลที่อยู่ในดวงใจน้อยๆของพวกเราทุกคนครับเราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเถอะ และตอนนี้ท่านผู้ชมก็กำลังอยู่กับแม็กบ้านดันเจียนชั้นสองกับเราอยู่ครับและตอนนี้เทศบาลรายที่สองอันนี้ก็ปรากฏตัวมาเดี๋ยวก้อนหินมันโยนไปไกลครับโอเค แล้วก็ไปอีกครั้งครับสำหรับห้าร้อยห้าสิบห้าก้อนตอนนั้นเขายังตัวไม่หนักพอก็ต้องเก็บออกมาอีกครับ หนึ่งหมื่น ก้อนตอนนี้เหลือประมาณหกร้อยกว่าก้อนครับเราก็ยังไม่ย่อท้อและปฏิบัติภารกิจต่อไปและผมมั่นใจด้วยว่ามีบางคนที่น่าจะเล่นมือมันเห็นแล้วแหละว่าผมเอาก้อนหินมาเยอะอย่างนี้นะครับเขาคงแอบเอาไปทิ้งที่อื่นนิสัยไม่ดีเลยครับเทศบาลคุณต้องรับผิดชอบให้ดีกว่านี้สิครับ อันนี้ก็ถือว่าเรามาจับเข่าคุยกันแล้วกันนะครับผมจะไม่บอกนะฮะว่ากรณีที่คุณอยากจะมาเป็นเทศบาลอะไรอย่างนี้เนี่ยเอาพูดตรงๆเลยคือคุณอยากจะมาปล่อยมาโครแบบนี้เนี่ยไม่ผิดครับคุณอยากจะทำคุณทำได้ครับเพราะว่าแม้แต่ทีมงานของทาง Ragnarok Gravity เนี่ยก็ยังพูดเลยครับว่าคุณทำได้แต่ว่าคุณต้องอยู่หน้าจอนะเพราะถ้าเกิดคุณไม่อยู่หน้าจอแล้วโดนตรวจสอบเนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่จะโดนแบนเหมือนการปล่อยบอทเลยครับดังนั้นครับผมจึงบอกครับว่าคุณอยากจะทำคุณทำไปเลยครับแต่ว่าผมไม่การันตีนะว่าถ้าเกิดมีคนมาดูคลิปแบบนี้เนี่ยแล้วเขาจะมาเลียนแบบเหมือนผมหรือเปล่าเขาจะไปหาก้อนหินมาแล้วมาโยนอัดหน้าคุณแบบนี้ไหมผมไม่สามารถการันตีได้ครับเพราะว่าแนวคิดแบบนี้เนี่ยไม่ใช่มีแค่ผมคนเดียวครับใครๆก็คิดได้ครับเพียงแต่เขาเนี่ยไม่ว่างพอเหมือนผมครับไม่ได้บ้าพอเหมือนผม จะมีใครบ้าไหมครับไปเก็บก้อนหินมาเป็นหมื่นก้อนเพื่อมาโยนอะไรอย่างนี้เนี่ยคือผมเอามาทำคลิปให้ชมเฉยๆครับดังนั้นครับ คนที่ปล่อยมาโคนะฮะถ้าเกิดคุณอยู่หน้าจอสักนิดเนี่ยไม่มีใครว่าหรอกครับแต่ถ้าเกิดคุณปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะทั้งวันทั้งคืน เพื่อที่จะหวังรวยอะไรอย่างนี้นะครับคุณก็จะต้อง ระวังให้หนึ่งครับว่าอาจจะมีคนมาทำอะไรอย่างนี้ฮะ ก็เตือนด้วยความหวังดีนะไม่ใช่ว่าเราอาฆาตแค้นอะไรนะครับเราเห็นอะไรที่มันเอ๊ะ มันใช่เหรอถ้าคุณรู้สึกว่าก็ผมทำมาอย่างนี้มาเป็นปีแล้วก็ไม่เห็นเป็นยังไงโอเคครับอยากให้สังคมเกมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย คุณอยากเอาตัวรอดในสังคมแบบนี้เนี่ยก็แล้วแต่คุณเลยครับมันเป็นแนวคิดของคุณครับก็เสียดายนะครับที่พี่ๆบางคนเนี่ยก็ได้จากเราไปแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่แวะมาแถวนี้สามารถเข้ามาทักทายแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับพี่ๆเทศบาลได้เช่นกันครับขยะในมือท่านฝากให้พี่เขาดูแลได้ครับแล้วเพื่อนๆเลยครับมีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรครับถึงกรณีเทศบาลที่อยู่ตามดันเจี้ยนต่างๆหรือว่าอยู่บนแมกมาแบบนี้เนี่ยรู้สึกอย่างไรสามารถนำมาแชร์หรือว่าแบ่งปันพูดคุยกับพวกเราได้นะครับและนะครับใครที่ชอบถูกใจนะกดไลค์เราด้วยไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ขอแค่กดติดตามก็พอแล้วนะฮะวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับขอให้มีความสุขในการเล่นเกม Ragnarok Online ครับ